ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunnin นะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม FIFA 22 career mode โหมดผู้จัดการทีมกับทีม wolverhampton นะครับผม ซึ่งก่อนหน้าที่ผมจะมาอัดคลิปเนี่ย ผมแอบไปเล่นมาเกมหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือเกมที่ออกไปเยือนทางด้านลิเวอร์พูลนะ แล้วก็บุกไปชนะมาได้ 2 ประตูต่อ 1นะครับผม ไอเกมที่กูไม่ได้อัดคลิปนี่ฟอร์มดีซะเหลือเกินนะ ในวันนี้เนี่ยเรามีเกมที่จะต้องเปิดบ้านเจอกับทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับผม ออกไปเยือนทีมอะไรก็ไม่รู้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะ น่าจะเป็น CSKA มอสโกนะครับผม แล้วก็มีออกไปเยือนลีดยูไนเต็ดนะครับผมบอลถ้วยกลางสัปดาห์เจอกับเอเวอร์ตันนะ แล้วก็เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับผมซึ่งตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกตอนนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่อันดับที่ 1 นะครับผมแข่งไป 7 นัดมี 16 แต้มนะ ส่วนเราก็คะแนนเท่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมแข่งไป 7 นัดมี 16 แต้มเหมือนกันนะ แต่ว่าประตูได้เสียของเราเนี่ยตามหลังเขาอยู่ 3 ลูกนะครับผม แล้วก็ตามมาก็จะเป็นท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับผมแข่งไป 7 นัดมี 14 แต้มนะเบอร์ลี่ก็เท่ากันนะครับผม 14 แต้มนะมาจากไหนไม่รู้โอ้โหปีนี้เบอร์ลี่ฟอร์มดีจริงนะครับผมแล้วก็อันดับที่ 5 จะเป็นลิเวอร์พูลนะครับผมก่อนหน้าที่เราจะชนะเนี่ยลิเวอร์พูลเขาอยู่อันดับที่ 1 เลยนะครับผมแต่พอเราชนะปุ๊บเขาร่วงลงมาอยู่อันดับ 5 เลยนะแล้วก็อันดับที่ 6 จะเป็นเชลซีนะครับผมแข่งไป 6 นัดมี 14 แต้มนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมอยู่อันดับที่ 9 เลยนะแข่งไป 7 นัดมี 10 แต้มนะครับผมเลสเตอร์ซิตี้แข่งไป 7 นัดมี 10 แต้มเท่ากันนะอาร์เซนอลนะครับผมแข่งไป 7 นัดมี 4 แต้มนะหล่นมาอยู่อันดับ 18 นะครับผมโซนตกชั้นเลยนะ โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปทุกวันเหมือนแต่ก่อนก็ขออภัยด้วยนะครับผมช่วงนี้ผมมีเรียนแล้วนะครับผมแล้วก็ต้องออกไปทำธุระอะไรข้างนอกอีกหลาย ๆ อย่างนะก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีเวลานะครับผมแต่ยังไงก็จะพยายามลงให้ได้อาทิตย์ละประมาณ 3-4 คลิปนะครับผมยังไงก็ขออภัยด้วยนะถ้าเดือนไหนปิดเทอมแล้วนะก็จะกลับมาลงคลิปทุกวันเหมือนเดิมนะครับผม11ตัวจริงที่เราจะไปเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งชุดตัวสำรองลงไปนะครับผมรายชื่อ 11 ตัวจริงที่เราจะไปเจอกับทางด้านของนิวคาสเซิลเนี่ยมาในระบบ 4-3-3 แบบ Attack นะครับผมผู้รักษาประตูจะใช้เป็นฟานเดอร์ฟอร์นะกองหลังดูอาเต้กับทากังก้านะครับผมแบ็กซ้ายไวโนแบ็กขวาแม็กซ์อารอนกลาง 3 คนจะเป็นเคอร์ติสโจนโอลิเวอร์สคิปแล้วก็แมตติสันนะครับผมปีกซ้ายหว่างอีชานปีกขวาเปโดเนโตแล้วก็หน้าเป้าคาริมาเดเยมี่นะครับผมส่วนแท็กติกเนี่ยเดี๋ยวผมจะตั้งเป็น constant pressure ไปเลยนะ แล้วก็ดันสูงนะครับผมเหตุผลที่ผมตั้งอย่างนี้ก็เพราะว่าผมจะกด quick sim นะครับผมมันจะได้บุกหนักๆเลยนะ ส่วนทางด้านของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยมาในระบบ 5-2-3 นะครับผมผู้รักษาประตูจะใช้เป็นคาวดาโลเหมือนเดิมนะครับผมมีเซนแม็กซิแมงนะตัวเก่งของเขานะครับผมจาคอบเมอร์ฟี่เป็นแบ็คขวานะโอเคจัดไปกด quick sim ไปเลยนะครับ เราก็เปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลไปได้ 3 ประตูต่อ 2 นะครับผม โอ้โห เกือบไปแล้ว โดยได้ประตูจากเปโดเนโตนะครับ แล้วก็มีคาริมาเดเยมี่แล้วก็เปโดเนโตอีกลูกหนึ่งนะครับผม โอเค โอเคครับผมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่เราจะเจอกับทางด้านของ CSKA มอสโกเนี่ย เดี๋ยวเลกแรกผมจะส่งชุดใหญ่ลงไปแล้วก็จะเข้าไปเล่นก่อนนะครับ ถ้าแบบชนะขาดลอยสัก 2-0 3-0 ขึ้นไปเนี่ย เดี๋ยวเลก 2 ผมค่อยกด quick sim เอานะ โอเคจัดไป ทางด้านของวูฟแฮมตันจะเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นเกมก่อนในบุกจากขวาไปซ้ายนะครับ สวยแล้วมีช่องเข้าขวายิงลูกนี้เรียบร้อยนะครับผมวูฟแฮมตันได้ประตูออกนำไปก่อน1-0จากทางด้านของราฟาเอลเลอานะครับ โอ้โห เอา แล้วมึงถ่ายอะไรให้กูดูวะเนี่ยโอ้โหผมจะดูผู้เล่นดีใจแล้วมันถ่ายอะไรให้กูดูวะเนี่ยโอเค นี่นะผมต้องชมตั้งแต่ใครเป็นคนส่งวะน่าจะเป็นทางด้านของโฟเดนนะครับผมแทงมาให้เลอาพลิกเข้าขวามาจังหวะนี้ตอนแรกจะยิงด้วยซ้ายแหละแต่ว่าผมว่าพลิกด้วยขวาดีกว่าก็เลยยิงเข้าไปมุมนี้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็เมื่อกี้นี้ที่ไม่ได้พูดชื่อสนามไม่ใช่อะไรหรอกครับผมจำชื่อไม่ได้ ไม่ได้จำชื่อไม่ได้ด้วยอ่านชื่อไม่ออกนะครับผมไม่รู้มันอ่านชื่อว่าอะไร โอเคสวยโอ้โหเลยเอาแม่งวิ่งลงมาช่วยถึงนี้เลยเหรอ โดกูแทงไปด้านข้างจังหวะนี้ให้เดสนะครับผมเดสชิปขึ้นโอ้ยสวยโฟเดนเขายิงจะ โอ้ยพูดติดอ่างเลยเมื่อกี้ เฮ้ยตะกี้มันยกมาสวยมากนะครับผมเอเดสอ่ะ โอ้ย สวย ไปแล้ว แทงให้โดกูวิ่งแข่งนะครับผมโด กูกระชากไปจังหวะนี้โดกูกระชากไปสุดเส้นตบขึ้นมาให้โฟเดนยิงจ่อๆลูกนี้เรียบร้อยนะครับผมวูฟแฮมตันประตู <laughs> ได้ปะ วูฟแฮมตันได้ประตูทิ้งห่างเป็น2-0จากทางด้านของเจ้าหนูฟิลโฟเดนนะครับผม โอ้โหเป็นจังหวะสวนกลับจากหน้ากรอบเขตโทษของตัวเองสู่หน้ากรอบเขตโทษของคู่ต่อสู้นะครับ นี่ผู้รักษาประตูเซ็งเลยนะ ต้องชมความเร็วของโดกูด้วยนะครับผมกระชากมาสุดเส้นลูกนี้ตบกลับเข้ามาให้โฟเดน ยิงจะจ่อลูกนี้ถ้าไม่เข้าอีกกูจะด่าให้นะครับ ไม่ บริสิทธิ์ให้ที่เลกิลอนเปิดเข้าไปในกรอบโอ้โหไม่แม่น ได้อยู่บริสิทธิ์เข้าขวาปั่นลูกนี้โอ้โหติดเซฟ โอเค บริสิทธิ์ โอ้ย โอ้โหเสียแม่นเกิน สวย บริสิทธิ์มีดอนนี่ว่างอยู่นะครับโอ้ย ชิบหายแล้วโดนไหมเนี่ยลูกนี้ เฟอร์นันเดสวิ่งมาจังหวะนี้นะครับผมมีเนเวสวิ่งประคองอยู่แต่ไม่น่าทันหรอก เฟอร์นันเดส เสียบไว้เลยเออสวย โอเคโดนแค่ใบเหลืองนะครับผม เคลียร์เลยโฟเดน เคลียร์ทิ้งไปผู้ตัดสินเป่าจบเกมในช่วงครึ่งแรกนะครับผมเป็นทางด้านของวูฟแฮมตันบุกมานำไปได้ก่อน2-0นะ โดยได้ประตูจากทางด้านของราฟาเอลเลอาแล้วก็ฟิลโฟเดนนะครับผมครึ่งหลังนี้เดี๋ยวผมจะส่งตัวสำรองลงมาบ้างนะครับเพราะว่ามีนักเตะของเราติดโทษใบเหลืองอยู่2คนนั่นก็คือเบนเนเวสนะผมจะให้เคอร์ติสโจลงมานะครับผมอีกคนนึงจะเป็นดูอาเต้นะครับลงมาแทนเอริกาเซียนะติดโทษใบเหลืองนะครับผมโอเค สวย โฟเดนออกมาด้านข้างให้ที่โดกูครับ แล้วยัดมาที่โฟเดนมีช่องจังหวะนี้ยิงด้วยซ้ายโอ้ย <laughs> มีช่องจังหวะนี้คืออะไรวะ วูฟแฮมตันในประตูทิ้งห่างอีกครั้งเป็น3-0จากเจ้าหนูฟิลโฟเดนนะครับผมโอ้ยิงไกลโคตรสวยเลย โอ้โห ผมไม่คิดว่าจะเข้าด้วยนะเนี่ยแม่งฝืนยิงลูกนี้เข้าเฉยเลยนะครับผมยัดแค่อย่างคม ปึ๊บ ฟานเบก อันนั้นแน่ อันนั้นแน่ เจ๋ย เสียไว้สวยโอ้โหเสียไม่ล้มอีก พอยกมาจังหวะนี้โอเคเลกิลอนโอ้โหสวยงามมาก ปึ๊บโอ้ชิบหายละ วิโดวิก เอ้ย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 ทำไมไม่วิ่งอ่ะพี่ เฮ้ย ไม่ทุกคนตะกี้เห็นปะ ไอ ตัวที่มันจะวิ่งไปเอาบอลอ่ะมันไม่ยอมวิ่งนะครับผมกดสปิน <laughs> จอยแทบหลุดแม่งไม่วิ่งเฉย เนี่ยเห็นปะเห็นปะมันไม่ยอมเข้าบอลนะครับแม่งยืนงึ้งงึ้งงักอยู่อะ อะไรวะกะจะเอา clean sheet ซะหน่อย clean sheet นี่ไม่ใช่ชีสสีเหลืองๆที่มันสะอาดหรืออะไรนะครับ เฮ้ย เฮ้ยเกินไปปะเนี่ยทำไมมันสไลด์แม่นจังวะผมเปลี่ยนเอาใครดีวะเนี่ยไหวชาแล้วกันนะครับผมลงมาแทนเลยเอานะ เอามาเพื่อแบบวิ่งกระชากลากถูซะหน่อยนะครับผม เย้ยชิบหายละ มาพอคอร์สมาลูกนี้ให้โอ้โหเลกิลอนโขกสบายนะครับผมโอเคเสียบไว้ โดนแค่ใบเหลืองนะครับผม พอคอร์สมาลูกนี้โอ้ย มีคนมงเคลียร์ให้ เหยย เหยยชิบหาย โอ้โจนแทงออกไปด้านข้างจังหวะนี้ให้ภูริสิทธิ์นะครับผมภูริสิทธิ์ล็อกเข้ามาในกรอบเขตโทษลูกนี้ภูริสิทธิ์มีช่องล็อกไปโอ้โห ผู้ตัดสินเป่าจบเกมนะครับผมเป็นทางด้านของวูฟแฮมตันบุกมาเอาชนะ CSKA มอสโกไปได้ที่3-1นะโดยได้ประตูจากทางด้านของใครวะ อ๋อฟิลโฟเดนนะครับผม2ลูกนะแล้วก็ราฟาเอลเลอาอีกลูกนึงนะครับผม MVP เกมนี้จะเป็นทางด้านของราฟาเอลเลอานะครับได้เรตติ้งไปที่ 8.9 คะแนนเลยนะยิงไป1แล้วก็แอสซิสต์ไป1นะครับผมแต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมฟิลโฟเดนมันไม่ได้วะฟิลโฟเดนได้เรตติ้งไปที่ 8.8 นะครับผมยิง2แอสซิสต์1นะไม่รู้ว่าเขาวัดจากอะไรนะครับผมโอเคครับผมในเกมนัดหน้าที่เราจะไปเจอกับลีดยูไนเต็ดแล้วก็เอเวอร์ตันเนี่ยเดี๋ยวผมจะกด quick sim มานะครับผมโอเคครับรายชื่อ 11 ตัวจริงที่เราจะไปเจอกับลีดยูไนเต็ดเนี่ยผมจะใช้ชุดใหญ่ลงไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเกมเจอกับเอเวอร์ตันบอลถ้วยเดี๋ยวผมจะส่งตัวสำรองลงไปนะครับผู้รักษาประตูจะใช้เป็นเมสซูริเยนะกองหลังฟิคโยโทโมรีกับเอริกาเซียนะครับผมแบ็กซ้ายเลกิลอนแบ็กขวาเซอร์จินโยเดสกลาง 3 คนจะมีลูเบนเนเวสดอนนี่ฟานเดอร์เบกแล้วก็ฟิลโฟเดนนะครับปีกซ้ายคริสเตียนพูลิสิตปีกขวาเจอร์มี่โดกูแล้วก็หน้าเป้าเป็นราฟาเอลเลอานะครับผมส่วนทางด้านของลีดยูไนเต็ดเนี่ยเขามาในระบบ 4-1-4-1 นะครับกองกลางเนี่ยจะมีกรานิตชาก้าด้วยนะเย็ดแค่โอ้โหไม่แน่ใจว่าไอ้เควินฟิลิปหายไปไหนนะครับผมแล้วก็หน้าเป้ายังเป็นแพทริกแบมฟอร์ดเหมือนเดิมนะโอเคเดี๋ยวผมจะกด quick sim ไปเลยนะครับผมเฮ้ยลืมไปตั้งค่าแท็กติกเป็น constant pressure นะครับผมแล้วก็ดันสูงเหมือนเดิมนะโอเคแล้วก็เราจะกด quick sim ไปเลยนะครับผม แล้วก็บุกมาชนะลีดยูไนเต็ดได้3-0นะได้ประตูจากลูเบนเนเวสนะครับผมดอนนี่ฟันเดอร์เบกเย็ดแค่ยิงได้แล้วนะแล้วก็ประตูปิดกล่องจากคริสเตียนพูลิสิตนะครับผมโอเครู้สึกว่าตั้งแต่เราเริ่มซีซั่นนี้มาเรายังไม่แพ้ใครเลยใช่ไหม เฮ้ยทำไมมันฟอร์มดีจังวะเฮ้ยแพ้แล้วแพ้แล้วอ๋อไอที่แพ้คริสตัลพาเลตตอน quick sim นะครับผมแล้วก็ในเกมที่เราจะไปเจอกับเอเวอร์ตันเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งชุดตัวสำรองลงไปนะโอเคครับผมรายชื่อ 11 ตัวจริงที่เราจะไปเจอกับเอเวอร์ตันเนี่ยมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผมผู้รักษาประตูจะเป็นฟานเดอร์ฟอร์นะกองหลังดูอาเต้กับทากังก้านะครับผมแบ็กซ้ายไวโนแบ็กขวาแม็กซ์อารอนคู่กองกลางจะเป็นเคอร์ติสโจนกับโอลิเวอร์สกิปนะครับผมปีกซ้ายหวังอีชานปีกขวาเปโดเนโตกลางรุกจะเป็นเจมส์แมดิสันแล้วก็หน้าเป้าคาริมาเดเยมี่นะครับผมส่วนทางด้านของเอเวอร์ตันเนี่ยเขามาในระบบ 4-4-1-1 นะครับผมใช่ป่าวะอ๋อ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นพิกฟอร์ดนะครับผมเซนเตอร์จะมีดิเอโก้คาร์ลอสนะครับผมส่วนกองกลางเนี่ยโอ้โหแอนดรอสทาวเซนนะครับผมจอร์จินโยแล้วก็มาโยลอนะปีกซ้ายเป็นเบนเดวิดจริงๆมาเล่นแบ็กซ้ายไม่ใช่เหรอวะแล้วก็ปีกขวาเป็นกอร์ดอนนะครับหน้าเป้าเป็นเมริโน่นะครับผมโอเคเราจะกด quick sim ไปเลยนะ แล้วก็แพ้เอเวอร์ตันมา 3-1 เลยเหรอ โอ้โหแพ้ยับเหมือนกันนะเนี่ยเราได้ประตูขึ้นนำก่อน1-0จากเจมส์แมดิสันนะครับผมแล้วก็มาโดนรัว3ลูกเลยนะโหมีนิโคลัสเปเป้ด้วยนะครับผมโอเคครับผมในเกมนัดหน้าที่เราจะไปเจอกับสเปอร์เนี่ยผมจะใส่ชุดใหญ่ลงไปเลยนะผู้รักษาประตูจะเป็นเมสซิลิเยนะครับผมกองหลังฟิคโยโทโมรี่กับเอริกาเซียนะแบ็กซ้ายเลกิลอนแบ็กขวาเซอร์จินโยเดสกลาง3คนมีลูเบนเนเวสดอนนี่ฟานเดอร์เบกแล้วก็ฟิลโฟเดนนะครับผมปีกซ้ายคริสเตียนพูลิสิตปีกขวาเจอร์มี่โดกูแล้วก็หน้าเป้าราฟาเอลเลอานะครับผมส่วนทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยรู้สึกว่านักเตะเขาจะไม่ฟิตกันอยู่หลายคนนะครับผมผู้รักษาประตูจะใช้เป็นยอริสนะกองหลังลองเล่กับเบนมีนะครับผม แบ็กซ้ายเป็นวินาเก้เด็กเก่าเรานะครับผมแบ็กขวาเป็นแซดอูริเยนะกองกลางอ๋อนี่ไงเควินฟิลิปมาอยู่สเปอร์นะครับผมกองกลางจะมีเควินฟิลิปนะเดเล่อาลีแล้วก็โทนาลีนะครับผมปีกซ้ายซอนฮึงมินปีกขวาลาฟินยาแล้วก็หน้าเป้าเป็นไม่แน่ใจว่าใช่ไมลอนบัวดูหรือเปล่านะครับผมโอเคจัดไปเอาละครับผมพาคุณผู้ชมทุกท่านมาที่สนามโมลินิวสเตเดียมเพื่อชมเกมการแข่งขันศึกพรีเมียร์ลีกระหว่างวูฟแฮมตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับผม ทางด้านของสเปอร์จะเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นเกมก่อนโดยบุกจากขวาไปซ้ายนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันที่เลกิลอนเนี่ยได้กลับมาเยือนถิ่นเก่านะครับผมนั่นก็คือสเปอร์นั่นเองเฮ้ยกลับมาเยือนถิ่นเก่าอะไรวะ นี่เราแข่งในบ้านวูฟไม่ใช่เหรอ เรียกว่ากลับมาเจอทีมเก่าแล้วกันนะครับผม อูริเย ฟิลิปยกมาลูกนี้ถึงทางด้านลาฟินยานะครับผมลาฟินยาโอ้โหเชี่ยลาฟินยากระชากทีเดียวหลุดเลยนะครับผม ลาฟินยากระชากมาลูกนี้ไปที่มุมธงนะครับเอาไงพี่ โอริเยให้มาที่ลาฟินยาใหม่ โบดูอุ้ย โอ้โหเกือบไปนะครับผมเดสโยนไกลมาจังหวะนี้ที่โดกูนะครับโอ้ยโอ้โหจาน มันเอาตัวมาขวางอย่างไงใครมันจะไปเล่นบอลได้วะวินาเก้ บัวดู ตอนเล่นกับบัวดูนะครับผมอุ้ยเชี่ย บัวดูคืนกลับไปที่เดเล่อาลี เดเล่ยิงไกลลูกนี้อุ้ยเมสซีเยต้องออกแรงเซฟเลยนะครับผม ตอนหนึ่งมินเปิดมาจังหวะนี้ให้บัวดูมงโอ้โห โหจังวะ เฮ้ย แย่งไปตอนไหนวะ เฮ้ย เมื่อกี้ผมยังไม่ทันมองจอเลยนะครับผมแม่งมีข้อความเด้งมาทางโทรศัพท์นะ ผมเลื่อนไปดูแป๊บเดียวโดนแย่งบอลเฉยเลย อะไรครับเนี่ยโหเผลอไม่ได้เลยนะบอลเนี่ยโอ้ จาน โอ้โหเสียบน่าเกลียดเกินโฟเดนอุ้ยสวย โอ้โหลองเล่เฮ้ย จานมันใช้เท้าเล่นแล้วจานมันส่งคืน มันไม่ได้สกัดนะน่ะ โอ้โหทำไมบอทเกมนี้มันเหลี่ยมอย่างวะ เอ้า ไปจ่ายบอลให้เขาเฉย รูเยฝืนคอร์สมาจังหวะนี้อุ้ย โอ้โหแล้วเดเล่อาลีไปโดนใบเหลืองจังหวะไหนผมจำไม่ได้แล้วนะครับผมแต่จำได้ว่าไม่มีจังหวะเสียบน่าเกลียดน่าเกลียดอยู่จังหวะหนึ่งอะ โอ้ยจานหมดเวลาแล้วจานโอเคผู้ตัดสินเป่าจบเกมในช่วงครึ่งแรกนะครับผมเป็นทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์ยังเสมอกับวูฟแฮมตันไปได้ที่0-0นะครึ่งหลังผมจะยังไม่มีการขยับเปลี่ยนตัวนะครับผม โอ้ยเสียบอีกแล้ว แล้วแทงออกมาด้านข้างจังหวะนี้ที่โดกูนะครับผมโดกูตบมาให้โฟเดนโอ้ยแล้วมีช่องยิงขวาลูกนี้เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหบอลคุกขิกยังไงชอบดีนัก วูฟแฮมตันได้ประตูออกนำไปก่อน1-0จากทางด้านของราฟาเอลเลอานะครับผม ต้องชมตั้งแต่เจ้าตัวนี่แหละครับผมราฟาเอลเลอานะที่ว่าไปแทงบอลให้กับทางด้านโดกูนะครับผมวิ่งหลุดมาจังหวะนี้แล้วก็ตบคืนกับไม้โฟเดนนะครับผมเขาสกัดออกมาไม่ดีแล้วก็มาเข้าทางเลอาอีกรอบหนึ่งนะครับผม ยิงเข้าไปจ่อๆลูกนี้ก็ไม่พลาดหรอก นี่อ๋อถ้าเป็นเรื่องจริงมีโอกาสฟาวล์นะเนี่ยเพราะไอ้โฟเดนมันไปขวางผู้รักษาประตูนะครับผม โอเคแต่ก็ยังดีที่รอดมาได้นะประตูที่3ของเจ้าตัวในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้แล้วนะครับผมโอ้โห สวย เฮ้ยจาน หรือว่าบอทมันเรียนรู้มาจากเราอะทุกคน แม่งเสียบอย่างเดียวเลยนะครับผมโฟเดนเอ้ยเอ้ยเอ้ยโฟเดนมีช่องยิงด้วยซ้ายลูกนี่โอ้ยยอริสปัดไปได้นะครับผมแล้วทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์เขาจะมีการขยับเปลี่ยนตัวนะครับจะถอดไมรอนบัวดูออกไปแล้วจะส่งแฮร์รี่เคนหรือเปล่าเบอร์10ใช่เลยนะครับผมส่งแฮร์รี่เคนลงมาแทนนะผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่เอาแฮร์รี่เคนลงมาตั้งแต่แรกวะ เนเวสลองปั่นไกลลูกนี้ไกลจริงนะครับผมโอ้โหออกนอกสนามเลยไม่น่าลูกพี่เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวหน่อยแล้วกันนะครับผมจะถอดฟิลโฟเดนออกไปนะแล้วก็จะส่งเจมส์มาดิสันลงมานะครับ คาริมาเดเยมี <laughs> พูดสำเนียงอะไรวะเนี่ยคาริมาเดเยมีนะครับผมลงมาแทนเลอานะไม่ได้จับนานแล้วไอ้ตัวนี้แล้วก็อีกคนหนึ่งจะเป็นโดกูนะครับผมจะส่งทางด้านของ เนโต้ลงมาแทนนะโอเค เคน ตอนอุ้ย ลาฟินยา ให้เคนยิงจะจ่อลูกนี้ผมว่าแล้วไอเวนเอ้ยสเปอร์ได้ประตูตามตีเสมอ1-1จากทางด้านของแฮร์รี่เคนนะครับผม โอ้โหเอ้ยเอาท่าดีใจออกไปดิ <laughs> ไม่อยากดูนะครับผมหัวร้อน
Never going to miss that, was he? That's a really simple finish in the end.
เนี่ย แม่งพลิกมาทีเดียวหลุดเลยนะแล้วก็ยิงจะจ่อลูกนี้เข้าไปก็ไม่พลาดนะครับผม โอ้โหเวรกรรม เฮ้ย โอ้อยู่ดีๆแม่งเสียบเฉยเลย ผมว่าบอทมันเริ่มเรียนรู้จากเราแล้ววะ โอ้โหเจ็บเลยนะครับผมแมดิสัน ไม่รู้ตะกี้คนที่โดนเสียบใช่แมดิสันหรือเปล่านะแต่แม่งเจ็บเลยนะครับ โอ้โหอะไรวะ เสียบคืนสวย เสียบอีกเสียบอีก ไม่ลงไม่เล่นแม่งแล้วบอลเนี่ยผมเล่นคนอย่างเดียวแล้วกันไม่เสียบแม่งเลย โอเค จ้าแล้วตะกี้ที่มันเสียบผมอะ เอา เฮ้ย ไอ้จ่านี่เดี๋ยวมันต้องโดนผมเสียบอีกสักรอบหนึ่งโอ้โห ผมโดนมันเสียบก่อนนะจาน แม่งไม่โดนใบ เคนยิงไกลเอ้ย
Take the lead here. And they do. And with so little time left, that will
เฮ้ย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 เดี๋ยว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  เฮ้ยไอ้ลูกนี้มันเกินไปปะเนี่ย
Well, let's have another look because This is a goal they have thoroughly deserved. They've played really well.
คือมันยิงไกลลูกนึงแล้วก็บอลไปกระเด้งเข้าเท้าโอ้โห เป็นเรื่องจริงบอลมันไม่มีทางกระเด้งอย่างนั้นอีกรอบหนึ่งแน่นอนนะครับผมเพราะว่าแม่งยิงแรงมากนะ โอ้ เฮ้ยโอ้ทุกคนดูมันเล่นดิ บริสิทธิ์ โอ้ย อย่างเซ็งเลย เดเล่ยิงไกลลูกนี้เมสเรียปัดไว้ได้นะครับผม ซอนมงลูกนี้เมสเรียปัดไว้ได้นะครับผม โอเคเอาเลยลูกพี่ ยิงผมมา ยิงมาเป็นเสื้อเป็นกางเกงเป็นกางเกงในยิงมาเป็นชุดครับผม วินาเก้ให้มาที่ซอนถึงมินมีช่องนะครับผมเปิดมันยิงเลยยิงไกลลูกนี้เมสเรียปัดไว้ได้อีกแล้วนะครับผม โอเคมายังไม่จบใช่ไหม โอเค ยังไม่จบอีกเหรอลองเล่ให้แฮร์รี่เคนมาให้เดเล่ยิงไกลลูกนี้ยังติดบล็อกอยู่ เควินฟิลิปเปิดไปดิ โอเค ผู้ตัดสินเป่าจบเกมนะครับผมเป็นท็อตแนมฮอสเปอร์บุกมาชนะวูฟแฮมตันมาที่2-1นะ โดยได้ประตูจากแฮร์รี่เคนทั้ง2ลูกเลยนะครับผมโอเคครับผมหลังจากที่เราโดนสเปอร์กดคาบ้านไป2-1เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองไปดูตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกก่อนนะครับผมตอนนี้เรายังก่ออยู่อันดับที่2เหมือนเดิมนะครับผมแข่งไป10นัดมี22แต้มนะตามมาด้วยสเปอร์นะครับผมแข่งไป10นัดเท่ากันมี20แต้มนะที่เหลือก็หน้าเดิมๆหมดเลยนะครับผมอาร์เซนอลก็ขยับขึ้นมาจากโซนตกชั้นแล้วนะขึ้นมาอยู่อันดับ17นะครับผมก็ยินดีด้วยนะ <laughs> มันใช่เรื่องที่ควรยินดีไหมเนี่ยแต่ว่าก็ไม่แน่นะครับผมถ้าเบรนท์ฟอร์ดนัดหน้าชนะเนี่ยก็จะดึงอาร์เซนอลลงมาอยู่อันดับ18เหมือนเดิมนะครับผมโอเคในนัดหน้าที่เราจะเจอกับ CSKA Moscow เนี่ยเดี๋ยวผมจะกด Quick Sim เอานะเพราะว่านัดที่แล้วเราชนะมาตั้ง3ลูกนะครับผมถ้าเก็บได้อีกสักแต้มหนึ่งเราน่าจะการันตีการเข้ารอบต่อไปอย่างแน่นอนนะครับผมโอเคครับผมรายชื่อ11ตัวจริงที่เราจะไปเจอกับทางด้านของ CSKA Moscow เนี่ยมาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นฟานเดอร์ฟอนนะกองหลังดูอาเต้กับทากังก้านะครับผมแบ็กซ้ายไวโน่แบ็กขวาแม็กอารอนกลาง3คนจะมีเคอร์ติสโจนโอลิเวอร์สคิปแล้วก็เจมมาดิสันนะครับผมปีกซ้ายหว่างอีชานปีกขวาเปโดเนโตแล้วก็หน้าเป้าคาริมาเดเยมี่นะครับผมแล้วเราก็จะกด Quick Sim ไปเลยนะครับเอ้ยผมลืมอีกแล้วผมไปตั้งค่าแท็กติกให้เป็น Constant Pressure นะครับผมแล้วก็ดันสูงนะ โอเคมันจะได้บุกหนักๆนะครับผม จะปะกด Quick Sim ไปเลยนะครับ เราเสมอกับ CSKA มา2-2นะครับผมได้ประตูจากคาริมาเดเยมี่นะแล้วก็เจมาดิสันนะครับผมซึ่งเรามี10แต้มก็น่าจะการันตีการเข้ารอบแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอไปดูตารางคะแนนแป๊บหนึ่งนะตอนนี้เนี่ยเรานำ FC บาร์เซโลนาอันดับที่2อยู่3คะแนนนะครับผมถ้าอีก2นัดที่เหลือเราแพ้รวดเลยเนี่ยแล้ว FC บาร์เซโลนาเนี่ยชนะรวดนะครับผมเขาก็จะมี13แต้มส่วนเราก็มี10แต้มนะครับผมซึ่งมันก็จะ นำทางด้านของ CSKA มอสโกอยู่ดีนะครับผมยังไงมอสโกก็น่าจะตามเราไม่ทันนะเพราะว่าเขาห่างจากเราตั้ง8แต้มนะครับผมก็น่าจะการันตีการเข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยนะโอเคสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れない。